เศรษฐีชราถูกสัมภาษณ์แนวคิดว่ามีวิธีคิดอย่างไรบ้าง ที่จะทำให้ร่ำรวยขึ้นมา เศรษฐีพูดว่ากฎข้อที่ 1 หากคุณเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะยากจน คุณจะต้องเป็นคนแรกของวงตระกูลที่ร่ำรวยให้ได้ กฎข้อที่ 2 คุณจะไม่ค่อยถูกอิจฉาริษยา จากผู้คนที่เดินนำหน้าคุณ หรืออยู่สูงกว่าคุณ แต่คุณจะถูกนินทาว่ากล่าวเสียหายจากคนที่อยู่ข้างหลังคุณ หรือคนที่อยู่ต่ำกว่าคุณ ฉะนั้นเมื่อคุณกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างตัว แล้วมีคนนินทาคุณ แปลว่าคุณกำลังไปได้ดีครับ กฎข้อที่ 3 ผู้ชนะก็เคยล้ม แต่เขาลุกให้ได้มากกว่าจำนวนครั้งที่ล้ม กฎข้อที่ 4 อย่าให้ชัยชนะสั้นๆ มาครอบงำความคิดคุณ และอย่าให้ความพ่ายแพ้ชั่วคราว มาครอบงำจิตใจคุณ กฎข้อที่ 5 เมื่อคุณผลัดวันประกันพรุ่งและขี้เกียจคุณกำลังทำให้คนที่เชื่อในตัวคุณศรัทธาในตัวคุณต้องผิดหวัง กฎข้อที่ 6 ไม่ว่าคุณมีแผนการอะไรในอนาคต หากคุณให้เวลาให้โอกาสตัวเองสัก 6 เดือน ในการโฟกัส ลงมือทำมีวินัยและต่อเนื่อง ด้วยทัศนคติที่ดีและความมุ่งมั่น คุณย่อมเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และผลลัพธ์ที่สมหวังอย่างแน่นอน หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณก็คือว่าที่มหาเศรษฐีของวงตระกูลคุณแล้วครับ ขอให้ทุกคนที่มีความฝันและมุ่งมั่นลงมือทำประสบความสำเร็จทุกคนครับ ชอบเรื่องราวแบบนี้กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะหามาเล่าอีกเพียบครับ